ระเบิดนำวิถีต่อต้านเรือรบกับเรือรบที่หนักกว่าหลายหมื่นตัน มาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นี่คือระเบิด FritzX ระเบิดนำวิถีจากสงครามโลกครั้งที่สอง กับโหมด Naval Realistic หรือว่าโหมดเรือนั่นเอง รอบที่แล้วเราเล่นเอาระเบิดไปทิ้งใส่เรือพิฆาตอย่างเดียวนะ แต่วันนี้เราจะเอามาทิ้งใส่เรือรบประจันบานกัน ความแรงของระเบิดจะสามารถโจมเรือรบศัตรูได้หรือเปล่า เราไปดูกันได้เลยนะ กับเครื่องบิน เอช อี หนึ่งเจ็ดเจ็ด เอ ห้า สิ่งนี้เขาเรียกว่า FritzX เป็นระเบิดนำวิถีของกองทัพเยอรมัน ที่ได้ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เป้าหมายหลักของอาวุธอันนี้เลย ก็คือเรือรบขนาดใหญ่อย่างเรือลาดตระเวนหรือว่าเรือประจันบานนั่นเอง เพราะว่าอาวุธของเรานะมีความสามารถในการเจาะเกราะที่สูงมาก โดยเฉพาะเวลาที่เราทิ้งจากที่สูงๆนะ ก็จะเจาะแรงขึ้นไปอีก เอาจริงเคยเล่นไปแล้วรอบนึง แต่รอบนั้นเนี่ย บี อาร์ หมดเรือผมยังน้อยอยู่นะ รอบนี้ผมมา ห้าจุดเจ็ด แล้ว ก็คือ บี อาร์ เริ่มเยอะละ เริ่มเจอพวกเรือประจันบานแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาระเบิด FritzX ไปทิ้งใส่เรือประจันบานกันนะ มาดูกันว่าลูกเดียวจะสามารถจมเรือประจันบานได้หรือเปล่า จริงๆมันแบกไปได้สามลูกนะ แต่ว่าผมเอาไปลูกเดียวพอละ ก็ที่ผมเอาระเบิดไปลูกเดียวเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร คือ เอ เอ เรือมันโหดมากนะครับ ผมเลยเอาไปลูกเดียว เพราะว่าไม่เคยได้ทิ้งเกินสองลูกเลย โดนทิ้งได้ลูกเดียวแล้วก็โดนยิงร่วงนะ เอ เอ เรืออเมริกาอังกฤษนี่ยังโหด ของรัสเซียนี่ก็น่าจะมีนะ แต่ว่าเป็น เอ เอ แบบว่ากระสุนแตกอากาศอะ แต่ของเยอรมันไม่มีนะ โอเค แม่งหานานเอาเรื่อง หาเกือบสิบนาที และเจอเป็นด่านใหญ่ด้วยครับ ด่านนี้อาจจะนานแน่ๆอะ ก็ไม่เป็นไร เราชิวๆอยู่แล้ว เล็งลำนี้นั่น ขับนิ่งๆ เล็งประมาณนี้ สิบจุดห้า ยิงเลย เราสามารถกดคลิกซ้ายค้างนะ มันจะเป็นการตามกระสุน ระบบคุ้นๆนะ เหมือนเป็นเอ่ออีกค่ายนึงหรือเปล่า ระบบนี้ เฮ้ย โอ้โหเลยไปนิดนึง ขอโดนคลังกระสุนเนี่ย ถ้าโดนคลังกระสุนนี่ เรือฝั่งโน้นจมแน่ๆ เฮ้ย เลยอีกแล้ว เดี๋ยวแปลกๆแล้ว อันนี้แม่งเลยมาไกลเลย อ่ะ ประมาณนี้ โดนไหมรอบนี้น่าจะโดนแล้วแหละ โอ้โหเหมือนจะทะลุโอเคเรากลับไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลูก เอช อี ก่อนนะ เรือพิฆาตมันบางลืมไปเลย เฮ้ยรอบนี้กระสุนดูนิ่งนะเหมือนจะโดนหมดเลยปะ โอเคโดนเยอะนะรอบนี้ เรียบร้อยเรือนั้นตายไปร้อยกว่าคน เรียบร้อยจมละ เปแต้มพอละไปละไปเล่นเครื่องบินละ คนส่วนใหญ่เหมือนจะจะชอบจอดนิ่งๆยิงนะ พวกที่เข้าจุดนี้ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นบอทหมดเลยเฮ้ยลำนี้ก็น่าใช่นะ เรือมันดูใหญ่ผิดปกตินะ อาจจะเป็นเรือผู้เล่น เพราะเรือเรือบอทส่วนใหญ่มันจะเป็นเรือพิฆาตนะ ถ้าเราเจอว่าดาวเทีย แต่มันดูขับไวไปนะ ลำนู้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองทิ้งใส่ลำนั้นแหละ ตรงกลางนี่ไปไม่ได้นะ เรือเยอะเกิน โดนยิงร่วงแน่นอน โอเคเราทิ้งดักหน้าหน่อยนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวบังคับระเบิด ระเบิดเราบังคับได้ ประมาณตรงนี้ เล็งแถวแถวป้อมนะ ตรงป้อมนี่จะเก็บกระสุนไว้เยอะ ได้ไหมเนี่ย โอเคเหมือนจะโดนป้อมเป๊ะๆป้อมหลัง อุ้ยโอ้โห เหมือนจะไม่โดนป้อม โอ้โหเฉียดไปนิดเดียว เราน่าจะเล็งดักเยอะกว่านี้นะ โอเค เรือมันขับเร็วด้วยแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตาต่อไปเลย รอบนี้เดี๋ยวรอไปสามลูกนะ เราจะโดน เอ เอ ยิงก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเล็งลำนี้ก่อนเดี๋ยว เพราะว่าถ้าเราไปตรงนู้นเนี่ยเราต้องฝ่าพวกเรือฝ่า เอ เอ พวกเรือพวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเล็งลำข้างล่าง ทิ้งละ แล้วก็บังคับนะ เล็งแถวแถวป้อม เดี๋ยวต้องลงมาหน่อยเพราะว่าระเบิดเราอยู่สูงอยู่ โอเคเริ่มไกลเรือแล้ว เฮ้ยสวยรอบนี้ดูดี เป๊ะๆ โอ้โหเรียบร้อยเรือบอด ลูกเดียวไปเลย เป็นเรือประจันบานนะ เดี๋ยว อีกลูกได้ไหมเนี่ย เอ เอ มันยิงมาแล้ว ไปดูดิ เฮ้ยเหมือนมัน nerf เอ เอ เรือปะเนี่ย เออเหมือนมันยิงไม่ค่อยโดนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ผมตายเลยเมื่อกี้ นี่ไงโอเคเอเอเรือแม่งโหดเหมือนเดิมเลย โอเค รอบนี้ผมไม่รู้ว่าทิ้งทันนะนะเพราะว่าไกลกว่าจะเก็บแต้มได้แต่ละที่เนี่ย ค่อนข้างยากเลย แล้วเจอ top tier นี่เรือผมยิงไม่เข้าเลยนะ เจอแต่เรือประจันบานยุคเอ่อ World War หนึ่ง เกาะไม่อย่างหนา ทันมาวันเนี้ย แต้มจะหมดแล้วเดี๋ยวผมดิ่งไปเลยนะ รอบนี้พกมาสองลูก แต่ว่าน่าจะได้ทิ้งแค่ลูกเดียวแหละ ตอนนิ่งด้วย โดนแน่นอนเดี๋ยวเราเล็งตรงคลังกระสุนเลย โอเคทิ้งไปแล้ว ขอเป๊ะๆเล็งซ้ายซ้ายล่างหน่อย นิดนึง ครับ เออประมาณนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โหไม่พัง ไม่พังนะ หรือว่ากระสุนมันเอามาไม่เยอะหรือเปล่า เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเล็งลำเดิมเลย ไม่รู้ทันหรือเปล่า ลำเดิมเอา เอาไปอีกลูก เฮ้ยโอ้โหต้อง ลดความเร็ว เลยเป้าหมายนะ นี่ประมาณนี้ ทิ้งละ รอบนี้เราเล็ง ด้านล่าง เป็นอีกฝั่งของที่เราทิ้งไปนะ ขยับขวามาหน่อยนึง ตีประมาณนี้ เรียบร้อยคลังกระสุน เต็มเต็ม โอเค <laughs> เรียบร้อย ระเบิดเลย โอเค กว่าจะทิ้งได้นะ รอบนึง เกมเกือบจบ คือมันฟาร์มแต้มนานมากนะ หมดเรือเนี่ย เรือผมยิงใครไม่เข้าด้วย โอเคครับ ก่อนจบก็ตอนนี้ก็มี Discord แล้วนะ อยู่ที่หน้าช่องนะ ใครจะเข้าก็เข้ามาได้นะ เอาไว้ชวนผมเล่นเกมหรือว่า มีอะไรอยากแนะนำก็บอกได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว จบประมาณนี้แล้วกัน สำหรับระเบิด FritzX จบเกมพอดี
体が強くないが、この心の奥に熱く燃える決意は誰も消せない。戦え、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 戦え。